สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ส้มแบ้มีรถจะมานำเสนอนะครับ ด้านหลังกับผมเป็นกระบะแคปราคาแสนกว่าบาทนะครับ Toyota Hilux Vigo หน้ายักษ์นะครับ รุ่นสมาร์ทนะครับแต่ว่าแคปเปิดไม่ได้นะครับคันนี้ขายอยู่ในราคา 179,000 บาทนะครับ ดาว 9,000 บาท ส่งงวดเดือนละ 3,900 ส่งถูกๆนะ 3,900 นะพี่น้องนะ รถสวยๆสภาพดีๆนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์นะพี่น้องนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปดูกันเลยว่ารถจะสวยแค่ไหนนะพี่น้องนะนี่นะครับ Toyota Hilux Vigo คันนี้นะพี่น้องนะครับ ขายอยู่ในราคาแค่ 179,000 บาทนะพี่น้องนะส่งงวดเดือนละ 3,900 รถสวยๆนะครับรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะพี่น้องนะคันนี้นะครับเป็นรุ่นสมาร์ทแต่ว่าเปิดแคปไม่ได้เด้อพี่น้องเด้อส่วนรายละเอียดนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟตานะครับของเดิมจากโรงงานหมดนะพี่น้องนะคันนี้ไม่มีไฟตัดหมอกนะครับป้ายทะเบียนบใบไม้สฤษี7100 สกลนครนะครับ พวกนี้เดิมหมดครับกระจังหน้าพวกนี้โลโก้นี้เดิมหมดนะครับสีสวยนะพี่น้องนะของเดิมนะครับฝากระโปรงเดิมนะครับของเดิมๆเลยไฟหน้าดีไม่มีร่องรอยแตกร้าวนะครับสวยงามนะครับอาจจะมีร่องรอยถลอกตรงนี้นิดนึงนะครับตรงนี้นะครับสีเดิมๆนะครับนี่นะครับ ยางดี4เส้นครับล้อแม็กเป็นของโตโยต้าโดยตรงเลยนะครับนี่ดอกยางเลยเยอะนะครับ ซุ้มล้อโอเคสวยงามนะครับ ของดีของเดิมนะครับเครื่องยนต์ 2,500 ภาษีนะครับอาจจะขาดนะครับ ขาดแล้วนะครับ 13 พฤษภาคม 2566 นะครับ ฮะ แม่นบอกโอ้ยังไม่ขาดนะครับ ยังไม่ได้เอามาใส่นะพี่น้องนะ กระจกดีของเดิมนะครับของเดิมนะครับไม่มีร่องรอยแตกร้าวนะครับ สวยงามสวยงามนะครับตรงนี้จะมีตำหนิตรงนี้นิดนึงนะครับนี่นะตรงนี้นิดนึงนะครับ ก็ยังสวยอยู่ ประตูไม่ช้ำนะครับประตูไม่ช้ำเลยสวยๆเลยนะครับ เมื่อก่อนเป็นระบบมือหมุนนะครับเราไปทำเป็นระบบไฟฟ้าให้แล้วนะครับคันนี้นะครับเป็นกระจกไฟฟ้าเบาะก็เป็นเบาะหนังนะครับเราหุ้มให้ใหม่นะครับ
เดี๋ยวผมติดให้
บทที่กันนะครับนายชัยครับ
มันแกะเหนียวเลยเด่น
ครับนะวันนี้ถ่ายให้เบิ้งสักก่อนครับ นี่ครับตัวนี้นะครับภาษีปี67นะครับ ใช้กันยาวๆเลย13 พฤษภาคมนะครับ2567ใช้กันยาวๆนะครับ ภาษีไม่ขาดนะครับ เกะใช้ได้นะพี่น้องนะเกะใช้ได้ครับ พวกนี้ใช้ได้หมดนะครับพี่น้องครับใช้ได้หมด นะครับ ส่วนบนแคปก็โอเคครับกว้างขวางดีสะอาดสะอาดดีนะครับ สวยงามนะครับสวยงามสวยงาม นะครับเบาะแคป ยังหนาเลยนะครับนี่สวยงาม เม็ดอาร์คนะพี่น้องนะเม็ดอาร์คสวยๆเลยนะครับโอ้โห อยู่ครบทุกเม็ดเลยนะครับเม็ดอาร์คนะครับ รถเดิมๆนะครับสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับเอาไปดูจุดอื่นกันนะครับ ประตูก็ปิดเบาๆสนิทนะครับไม่ช้ำไม่เยอะไม่ย้อยเลยนะครับตรงนี้ก็ไม่ห่างนะครับไม่เคยบรรทุกหนักนะครับ ด้านหลังก็มีกระบะ liner ให้ด้วยนะครับนี่ นะครับรถเดิมๆบางๆนะพี่น้อง นะครับ รถเดิมๆบางๆเลย ชัดซีสวยนะครับชัดซีสวยๆเลยไม่มีรอยเชื่อมรอยปะนะครับ นี่ นะครับ ยางดีสี่เส้นพร้อมใช้งานเลยนะครับ ไฟท้ายก็สวยๆครับไม่มีร่องรอยแตกร้าวนะครับสวยงามมีกันชนท้ายให้ด้วยนะครับ มีกันชนท้ายให้ด้วยเป็นรุ่น J นะครับเลยเปิดแคปไม่ได้นะครับเป็นรุ่น J นะครับ ฝาท้ายเปิดง่ายนะครับ ตรงลอนกระบะก็โอเคสวยงามนะครับสวยงาม นะครับลอนกระบะโอเคสวยนะครับไม่เคยบรรทุกหนักนะพี่น้องนะยังเป็นลอนลึกอยู่ นะครับสวยงาม เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับท้ายเดิมนะครับท้ายเดิม นะครับ ดูช่วงล่างกันหน่อยนะครับ ช่วงล่างก็มียางอะไหล่ให้หนึ่งเส้นนะครับโช้คดีแหนบดีโช้คเปลี่ยนมาใหม่นะครับเจ้าของเดิมเปลี่ยนมาใหม่ นะครับช่วงล่างใช้ได้ครับไม่มีสนิมนะครับไม่ผุเลย นะครับ ชัดซีสวยนะครับ ชัดซีสวย นะครับ นี่นะครับสวยงาม สียังสวยครับยังเงาเลยนะครับนี่ รถเดิมบางมากๆเลยนะครับ เลขชัดซีเห็นชัดเลยนะครับ ตัวถังเดิมนะครับ ประตูฝั่งทางด้านคนขับก็ไม่ช้ำครับสวยๆเลยนะครับนี่สวยงามมากๆเลย นะครับ เพจจากโรงงานนี่พวกนี้อยู่ครบหมดนะครับนี่นะครับเอาดูเลขไมล์กันหน่อยนะครับ เลขไมล์ของวีโก้คันนี้นะครับวิ่งอยู่ที่ 220,000 กิโลนะครับ 220,000 กิโลนะครับเกียร์เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เกียร์ธรรมดาเบรกมือใช้ได้นะครับ แอร์เย็น จอก็เป็นระบบใหม่แล้วนะครับสวยงามนะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์กันหน่อยว่าเป็นยังไงนะครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายครับทีเดียวติดเลยครับติดง่ายมากๆเลยนะครับ แอร์เย็นนะครับ แอร์เย็น นะครับ ระบบกระจกไฟฟ้านะครับใช้ได้นะครับพี่น้องครับ นี่นะครับสบายนะครับขึ้นง่ายลงง่ายเลย นะครับ นี่ครับราคานะพี่น้องนะ ขายอยู่ในราคา 179,000 บาท 179,000 บาทใช้เงินดาวแค่ 9,000 บาทนะพี่น้องนะส่งงวดเดือนละ 3,900 นะครับ 3,900 3,900 นะครับ 4,000 ก็ได้ 3,900 ก็ได้นะพี่น้องนะครับ 3,900 นะครับ นะครับ ส่วนระบบไฟใช้ได้ครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาออกหมดนะครับรถใช้ได้ทุกจุดรถ นะครับใช้ได้นะครับพี่น้องครับใช้ได้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องนะครับว่าเป็นยังไงเนาะ นี่เลยครับห้องเครื่องของ Toyota Hilux Vigo คันนี้นะพี่น้องนะเครื่องยนต์ D4D เครื่องยนต์ 2005 นะครับ ห้องเครื่องแห้งๆเลยนะครับคันนี้นะครับ แบตเตอรี่ก็โอเคไฟยังแรงนะครับ คานหน้าเดิมนะครับหน้าเดิมท้ายเดิมเลขคานหน้ายังเห็นเด่นชัดนะครับนี่นะครับ เพจจากโรงงานยังอยู่ครบนะครับเนี่ยนะครับนะครับ ห้องเครื่องก็โอเคสวยงาม นะครับ ฝากระโปรงเดิมนะครับของเดิมจากโรงงานเลยนะครับ น้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเครื่องไม่ไอนะครับสวยงามนะครับพร้อมใช้งานวิ่งทางไกลได้สบาย เชื้อเพลิงดีเซลนะครับก็จะประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจ Toyota Hilux Vigo คันนี้นะครับขายอยู่ในราคา 179,000 บาท 179,000 บาทนะครับใช้เงินดาวน์แค่ 9,000 บาทส่งงวดเดือนละ 3,900 นะครับ 3,900 รถจอดอยู่ที่เต็นท์สมพงษ์รถบ้านอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครนะครับใครจะโทรมาสอบถามก็โทรมาสอบถามได้หรือจะมาดูรถก็ยินดีต้อนรับเลยนะครับเข้ามาดูได้เด้อนะครับเน้นนะครับย้ำนะครับว่าให้โทรมาก่อนสอบถามก่อนว่ารถยังอยู่ไหมเผื่อจะได้ไม่เสียเที่ยวเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะนะครับส่วนคลิปหน้านะครับจะพาทุกท่านไปดูรถอะไรยี่ห้ออะไรกดติดตามไว้นะครับคลิปนี้สมแบกขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ